อีหยังลูกละ ตามต่อ เฮ้ยเบิ่งคนดู กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีจากแฟนหมดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บ่อน พ่อๆ กันคือเก่าพี่น้อง แม่นหยังเดี๋ยวนี้ ได้หยัง
อีปู
กะปูพี่น้อง
แม่ สวยงาม
หาเลาะทงเลาะท่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย หาขุดกบขุดกะปู เอาทุกอย่างที่มีพี่น้องนะ โทน อ่ะ ทั้ง ขุดขนาดแล้วละทมนี่เด้อ บ่เห็นดอก เห็นแต่ลุยบังบ่ล่ะ ลูกชายก็ไปนำตลอดพี่น้องเอ้ย
ขุดกบพี่น้องเอ้ย ขุดเขียด
ได้หยังซะบัดนี้ ว่างเป่า ฮูแรกก็ว่างเป่า ฮูไอ้ลุยต่อไป ทม
ตอนนี้เนาะ ทมเม็ด
แย่ไว้ อย่าเพิ่งทม อย่าเพิ่งขุด แย่ก่อน
แย่ก่อนบ่
แย่ แย่แล้วมันเต้นกะคุบ
เอาลูกเอ้ย ก็
ลูกชายก็ให้อยู่นำป้าก็บ่อยู่
ปกติมันได้บ่ได้เนาะ
ลูกคัน เออ คันสั่นมันก็ได้เลยแหละ เออ หิวน้ำซื้อเอา
น้ำก็ได้
ซื้อน้ำ ไปพี่น้อง ไปหาลุ้นไปหาชมนำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่งลงมา ท่านใดยังพอโตดอก หาสิเลาะลงทางพุ่นพี่น้อง ลูกชายพี่น้อง หิวน้ำแล่นมากินน้ำเนาะแม่ ตอนนี้ก็มาได้เฮิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย หากยังบ่ได้กบพอโตอยู่ ได้แต่กะปู บ่มีกบพี่น้องเอ้ย โอ้ สังเกตน้องสุนิกรข่อย ไปหาอ้ายเพิ่นอยู่พุ้น ไอ้ลุย ใหญ่นี่ข่อยนี่แหละ อุ้ย ล่มแล้วพุ้น ล่มปะง่างเลย
ผมบ่ได้ซื้อกบ
เออ ผู้นี่พี่น้อง ลมปุ๊บลมพาดอยู่ลูกข่อยนะ สังเกต
ก็ได้กะปูหาตัว
คู่เฮาพี่น้อง มีแต่ขวดน้ำลูกชาย เอ้ย ขอโทษขออภัย ขวดน้ำลูกชายนี่กะปูเฮา เฮาก็ได้ส่ำนี้แหละ นี่ ห้าหกโต บ่ได้กบก็กินจี้กะปูนี่แหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต่อไปพี่น้อง ก้นจนว่าก็บ่มีกบ มีแต่กะปู จักแล้ว คันฮู้จักเขาก็สิเลือกก้นแต่ฮูกบนี่แหล้วเนาะ โอ้ย มันเลิก เช้าๆ คันหน้าเขาเจ้าขาดรถนั่นน่ะ ก้นเนาะ
ก้นเนาะ
โอ้ เด้ฮูนี่จะคือบ่ก้นเนาะ มองเฉย กบบ่จักนี่เฮ้ย
เป็นตากบบ่ได้
เออ
อันนี้นะ
มันเป็นหยังนะ เห็นฮูพี่น้องนี่นะ มันเป็นอะไรนะ คือกบออกนะ คนเบิ่งดู อย่าไปโจกมือนะ แม่นบ่
ป๊าดมาพี่
เจ้าแน่บ่
บ่คือตัวนี้ตัวนี้
ใช้หูไปทางไหน หูดักลงไปขึ้นข้างหน้าคุณเข้าใจนะ ขึ้นข้างหน้าจังแย่ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ มีแต่เลิกๆ พี่น้อง บ่ได้กินกันเลย เมื่อ
พี่น้อง
ไอ้ลุยจังได๋จักโตเลยลุย ไอ้ลุยลักไปกบจัก ลมหนาวอากาศ ลงทงไฮ่ทงนา สังเกตต้นไม้ลง โอ้ ใช่ บักหำไม้นั่นในมือนั่นมันแทงตาลูก สาวแม่ ก้น 3 บาทแน่ ก้น 3 บาทแน่ เด้ฮูน่ะเฮ้ย ก้นฮูน่ะลูก
เนี่ยเสียด
นั่นฮูน่ะฮูน่ะ เซิงต้นเขานี่นะนี่
นี่บ่ก่อน
นี่ฮู ก้นมึงดู เห็นฮูเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่นะ
ฮูอะไรเนาะ ข้างหน้าเขาจะมุนมีเบิดล่ะ
แล้ว
ชับออกพักแยงนะ สุดแล้ว คันฮูแปะๆ เลยพี่ สุดไม้สิแทงตาสะลึงแท้นั่นน่ะแม่ผู้ <coughs> ไม้สิแทงตา ยังจะมาดื้อแต่แม่พี่น้องผู้น้อยๆ ซะ หันๆ ซะ ตาเบิ่งกันอีกพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้กบจักโต แต่สาวการ์ตูนการันตีให้เลยว่าบ่ได้จักโตมื้อนี้นะ ถ้าลุ้นต่อไปเนาะ เอิ้นแม่มาพี่ มาพี่ ไปยังนะหันมีฮูกบบ่ ใส่ฮูกบ หาฮูกบอีแม่แน่ ใส่ฮูกบนะบอกแม่ดูลูก ใช่ โอ้ย อยู่ไสฮูกบบอกแม่ดู อยู่ป่าพุ้น บ่แล้ว ย่านเสือแล้ว อยู่ป่าเขาอย่าไป ลง
มาแล้วบ่ได้จะกบ
เห็นฮูพี่น้อง ฮูก็จักฮูหยัง ฮูกบ ฮูกะปู ฮู เห็นฮูน้อยๆ ไปก้นลงไปก็เลยฮูใหญ่ อิหยัง กบบ่เฮ้ย ติง แย่มึงดูให้ยันงู
แต่นี่ไม่แรงกว่าดิ
เจ้าถิ่มนี่ใช่สะ
โอ้ บ่เห็นครับ
เออ ยามออกลูก ยามออก คือติงเฮ้ย
เอากบมาดิ กบมาดิ
กบ กบ กบ
นั่งกินนุ่มๆ อยู่
แม่นบ่ งูจัก
นี่
นั่น ฮูน้อยๆ นึง ฮูน้อยเด้อพี่น้อง สาวการ์ตูนเห็นน่ะ ตัวใหญ่เลยเฮ้ย พี่ พี่นะพี่ กล้องอยู่ทางนี้ ตัวแรกแหกมานพี่น้อง ฮูน้อยๆ นึงได้เฮ้ย ก็เห็นน่ะ
ผงเนาะ
เออ มันก้นลงไปเป็นฮูบักใหญ่พี่น้อง ตีใจเด้ ตัวแรกแหกมาน นี่ก่อนชูดู จับดูลูก ย่านน่ะ บัดน้องบ่เห็นย่าน ตัวแรกพี่น้องจ้ะ
บ่ใหญ่แล้ว
หาอีก โอ้ย มีกำลังใจแล้วบัดนี้
พอมีสู่ต่อเลย อันนี้ดึงก็
ลุ้นต่อไปพี่น้องเอ้ย
เป็นเต้นอยู่เนาะ
เออ
มันนุ่มๆ นะ
ข่อยเห็นเจ้าก้นน่ะ มันเต้นดังๆ เขาว่ากบๆ เขาว่า กะปูคือบ่มี
หาเบิ่งแค่นี้ก่อน
อีหยังในลุ่มน่ะคือยังเป็นน้ำอยู่เฮ้ย น้ำเยี่ยมันบ่
บ่ไปอย่าลูก บ่ไป บ่ไป บ่ไปลุย
ได้แต่กะปูพี่น้องเอ้ย ก้นจนช้ำดุดให้หน้าให้เขาเจ้าแล้วผู้ แต่ละฮู เดี๋ยวเบิ่งฮูนี่จนสุดแขน จกก็บ่ถึง โพดโพ
มันดินทรายเด้
อันนี้ก็เลิกเติบเนี่ย คันหน้าก็จะสิขาดพูดเลยล่ะ ลูกซ้ายอย่าเล่นน้ำนะลูกเด้อ บ่ได้กบก็เอากับปูมากินนี่เด้อพี่น้องเนาะ บ่เลิกบ่ได้ดอกวิทย์ทำตัวนี้กระเทิงเพื่อว่า ก้นลงไปอีก ก้นลงไปได้ก้นลงไปลูก อากาศหนาวเด้เย็น โป่งละเทิงโป่ง โป่งมันก็ปู
ง่าย
ยังเทิงอีกบ่
อะไร
ก็บ่เทิงเราไปให้ไหมนะให้นี่มันเลิก ตัวใหญ่อยู่
ไปให้ไหมมันเลิก
ไปให้ไหมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผู้คนตั้งแต่ผู้ ใช่กันนี่ แต่กระปูและกบตัวเดียวอะ
หลายตัวอยู่กระปู แต่พอ10แล้วเลยกบตัวนึง
ไป มาลูกหลานมาไปไป ไปรุ่นผู้น้ำกันทั้งนั้นพี่น้อง บ่เมื่อแล้วสิน้อยจะเมื่อลูก
เป็นพวงบางอย่าง
ขาดแค่นี้ว่าพี่น้อง คนลงไปเลยเป็นผงผงกระปูหรือผงกบเอ้ยแสงสะท้อนสดสะท้อนแสงเอาออกเลยนะต้นหญ้าต้นนี้นะพอเขา ทับตีเสียมก็มีพี่น้องพี่น้องใส่พลังเลย กระปูน้อยบ่ไต่พี่น้องโอ้ยเข่าคู่บ่ได้เฮ็ดแห้งแล้วเถิด กระปูบ่หรือกบอ้าปู
ปูพี่น้อง
กบอหลี
กบนางแดงพี่น้องกบตัวผู้
อุ้ยบ่เห็นค่ะ
ผู้พี่น้อง
ตายแล้วพี่น้องขนาดนี้ได้แต่กระปู ขนาดหูงามก็ดอกก็ยังได้กระปูพี่น้องเนาะ
โอ้งาม
เมื่อยได้นี่หูหนึ่งเฮ้ย นี่หูหนึ่งหูหนึ่งนี่ นี่พี่น้อง
ตัวอยู่ตลอดถ้ากระถูนี่เนาะ
บริตัวนี่หูมันลี
หูแต่หูหูกระปู
แต่หูกระปูก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเขาก็บ่ได้ <coughs> ออกลูกหลานนะ ลูกก็อยากเบิ้งอยากเบิ้งก้นก้น
หูน้อย
น้อยก็เอา กบกระปูน้อย
น้ำกิน
โอ้ย หูน้อยแต่
น้ำกินหูใหญ่ยังกบ
น้อยก็ย่าพี่น้องรุ่นน้ำกัน
โอ้ยบ่ได้หรอก
เอาลูกเด้อ ใส่ได้เนี่ยให้เบิ้งแน่ เป็นหูกบไปก้นเข้าไปมันก็โค้งลงเลยเนาะ เมื่อยเลยล่ะพี่น้องถ้าเบิ้งหูนี่น้ำกันตัวนี้น้ำกัน
กระปูเขาเป็นโค้งกัน
ว่าโค้งไปสิถึงกระปูละ มันกบแล้วมันโค้งสุดแล้ว
จะเริ่มแรกเนาะ
สะท้อนแสง กดหูได้ก็กบกดหูได้ก็กบบ่ได้กบจักเทื่อ
กบคือเก่า
กบแล้ว
กบ กบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตัวน้อย แต่ปู กระปู
ได้กระปูแล้ว เจ้าผู้คนจนเมื่อยก็ไม่ได้กระปู คอยผู้คนที่เจอกระปูที่เจ้า
หนาวพี่น้อง หนาวแฮง ลมจะจ้อย ลมจะจ้อย กระปูก็หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ตำป่นกิน เดี๋ยวสิทอดกินพี่น้อง ทอดกินพี่น้องนี่ เดี๋ยวทอดกินพี่น้องนะ กบตัวเดียว